สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Super Villain Story การเดินทางของเราตัวร้ายกันนั่นเองนะครับและในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันกับการเดินทางของโลกิในจักรวาลหนัง MCU ใน part ที่สองกันนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมใน part ที่หนึ่งจุดเริ่มต้นของเขาคนนี้ก็สามารถกดลิงก์ตัว i ทางด้านขวาบนเพื่อรับชมกันก่อนได้เลยครับและใน part ที่สองนี้จุดเปลี่ยนแปลงจากวายร้ายกลายเป็นฮีโร่ของเขาคนนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงกันบ้างเราไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากความล้มเหลวแบบเละไม่เป็นท่าของโลกิในการที่จะยึดครองโลกด้วยการยืมมือของธานอสเขาถูก Thor ผู้เป็นพี่ชายจับตัวกลับมารับโทษที่แอสการ์ดโลกิถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนทั้งร่างกายเดินตรงเข้ามาหาองค์ราชาอย่างโอดินและฟิก้าผู้เป็นแม่ยังคงเป็นห่วงเป็นใยและดีใจถึงการกลับมาของโลกิเธอจึงได้มาเฝ้ารอเพื่อถามไถ่และขออภัยโทษให้กับลูกชายคนนี้แต่ทว่าโลกิกลับผลักไสความหวังดีของผู้เป็นแม่เขาคงคิดว่าดินแดนแห่งนี้ไม่ใช่ที่ของเขาอีกต่อไปทว่ากับแม่ยังไม่เท่าไหร่แต่กับโอดินผู้เป็นพ่อโลกิยิ่งเกรี้ยวกราดยิ่งนักเขาอยากเป็นราชาที่โอดินทำอยู่ด้วยการปกครองโลกมนุษย์ดุจเทพเจ้าแต่โอดินก็ได้บอกว่าพวกเราไม่ใช่เทพเราเกิดมาตั้งอยู่และดับไปทว่าโลกินั้นก็อยากจะใช้สิทธิ์โดยกำเนิดของเขาปกครองหนึ่งในเก้าอาณาจักรของบิดาทำให้โอดินนั้นหัวร้อนขึ้นมาทันทีและโกรธเกรี้ยวมากๆว่าสิทธิ์โดยกำเนิดของโลกินั้นคือตายตั้งแต่เกิดมาเพราะถูกลอฟี่บิดาที่แท้จริงทิ้งไว้ให้ตายอย่างเดียวดายโอดินเพียงแค่เมตตาเก็บมาเลี้ยงก็เท่านั้นไม่อย่างนั้นโลกิไม่มีทางที่จะมายืนเสนอหน้าอยู่ตรงนี้ได้โอดินหมดสิ้นเยื่อใยกับโลกิจากที่เคยเลี้ยงดูและรักดังลูกแท้ๆความผิดอันร้ายแรงและมากมายของลูกเลี้ยงคนนี้ทำให้โอดินไม่แยแสอีกต่อไปจริงๆโทษทัณฑ์ของโลกิในครั้งนี้คือความตายแต่ฟิก้าผู้เป็นแม่ได้ขอเอาไว้โลกิจึงถูกจองจำตลอดชีวิตในคุกใต้ดินของแอสการ์ดในระหว่างที่ Thor ออกกอบกู้เอกราชในอาณาจักรทั้งเก้าให้กลับมาผาสุกอีกครั้งหลังเกิดความโกลาหลในตอนที่ไบฟรอสต์ถูกทำลายและมากไปกว่านั้นก็ยังมีภัยอันตรายลึกลับดำมืดที่กำลังคลืบคลานเข้ามา หนึ่งปีจากสมรภูมิในนิวยอร์กโลกิถูกขังอยู่ในคุกใต้ดินลึกลงไปของวังแอสการ์ดราชินีฟิก้าผู้รักลูกชายคนนี้มากกว่าสิ่งอื่นใดเธอได้แอบเอาโน่นนั่นนี่มาให้โลกิอยู่บ่อยครั้งแต่โลกิก็ยังดูแคลนและแทงใจดำผู้เป็นแม่อยู่เสมอ การกอบกู้อาณาจักรทั้งเก้าของ Thor ทำให้โลกินั้นเห็นนักโทษน้อยใหญ่ถูกนำตัวเข้ามาคุมขังที่นี่มากมายอยู่เป็นประจำจนในวันหนึ่งครับก็ได้เกิดการแหกคุกกันขึ้นมาและผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ก็คือดาร์กเอลฟ์ที่ใช้ Curse Stone เพิ่มพละกำลังมหาศาลทนถึกและบึกบึนแฝงตัวเป็นเชลยศึกเข้ามาเพื่อที่จะเปิดประตู barrier ให้กองทัพของมาเลคิดผู้นำของเหล่าดาร์กเอลฟ์เข้าโจมตีแอสการ์ดหวังชิงอีเทอร์หรือ Reality Stone มณีภาวะเป็นจริงที่เข้าไปแฝงอยู่ในร่างของเจนฟอสเตอร์โลกิได้เผชิญหน้ากับเจ้าดาร์กเอลฟ์ตนนี้ทั้งคู่ไม่มีสิ่งใดบาดหมางกันโลกิจึงได้เฝ้าดูอย่างสนุกสนานของความโกลาหลใต้วังแอสการ์ดแห่งนี้และนอกจากนั้นโลกิยังได้บอกทางลับเพื่อที่จะไปยังที่ปิด barrier ให้กับดาร์กเอลฟ์อีกต่างหากโดยความที่ไม่ได้คิดอะไรแถมยังสนุกด้วยซ้ำถึงความวุ่นวายของการแหกคุกในครั้งนี้แต่เขานั้นไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เขาชี้นำผู้ก่อการร้ายจะนำไปสู่การตายของราชินีฟิก้าผู้เป็นแม่ที่เลี้ยงดูโลกิมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเธอเป็นคนเดียวในอาณาจักรแห่งนี้ที่เห็นอกเห็นใจมอบความรักและยังเป็นห่วงเป็นใยโลกิเสมอมาแม้จะผิดพลาดร้ายแรงแค่ไหนเรียกได้ว่าราชินีฟิก้าก็คือแม่ผู้ที่ห่วงใยลูกดีๆคนหนึ่งที่ไม่สนว่าลูกจะเลวชั่วแค่ไหนก็ตามการจากไปของฟิก้านับว่าเป็นความผิดพลาดอีกหนึ่งครั้งของโลกิแม้เขาจะดูเฉยชากับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวแต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นความเสียใจและโกรธเกรี้ยวของโลกิมากๆเขาหมดอาลัยตายอยากในห้องคุมขังที่มีแต่ซากปรักหักพังและไม่นานนักความหวังใหม่ก็ได้ก้าวเท้าเดินเข้ามา Thor ได้เดินเข้ามาเสนอวิธีการแก้แค้นการตายของฟิก้าให้กับโลกิในครั้งนี้โดยการหนีออกจากแอสการ์ดไปจัดการตามล่าตัวดาร์กเอลฟ์ซึ่งความตั้งใจของ Thor คือการนำเอาอีเทอร์ออกจากร่างกายของเจนทว่าโอดินนั้นไม่เห็นด้วยเลยได้สั่งปิดทางเข้าออกของแอสการ์ดทั้งหมดทำให้ Thor ต้องปฏิบัติการลับและผู้ที่จะช่วยพาออกจากดินแดนแอสการ์ดได้มีเพียงโลกิเท่านั้นผู้ซึ่งรู้ทางเข้าออกจากแอสการ์ดไปยังอาณาจักรทั้งเก้าโลกิได้รับข้อเสนอให้เป็นอิสระในครั้งนี้ออกไปล้างแค้นแล้วค่อยกลับมาติดคุกใหม่เขาจึงตกปากรับคำพี่ชายทันที
อืม พี่ข้า สวยตุ้มจริง ๆ
พวกเขาเดินทางออกจากแอสการ์ดโดยการใช้กระสวยยานไอชิปของพวกดาร์กเอลฟ์ขับยานล่อให้กองทหารอานเฮย่าไปอีกทางแล้วเปลี่ยนไปขึ้นยานขับไล่ของแอสการ์ดให้โลกินั้นขับยานตรงดิ่งเข้าทางลับเพื่อที่จะออกจากแอสการ์ดไปจนสุดท้ายพวกเขาก็ออกจากแอสการ์ดตรงมาที่สวาทันฮามดินแดนของพวกดาร์กเอลฟ์หลังจากการหลบหนีการไล่ล่าออกมาได้สองพี่น้องลอยลำก็ได้พูดคุยและทะเลาะกันถึงการจากไปของแม่ โลกินั้นยังคงพูดเอาดีเข้าตัวและได้กล่าวหาการตายของฟิก้าว่าเป็นฝีมือของพี่ชายโดยที่ไม่คิดเลยว่าส่วนหนึ่งของการตายของแม่ก็มาจากเขาด้วยจนทำให้ทั้งคู่นั้นเกือบลงไม้ลงมือกันแต่ Thor ที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นโคถึกมีแต่อารมณ์เหมือนแต่ก่อนเขาดูใจเย็นลงและคิดว่าแม่ของเขาก็ไม่อยากจะเห็นพี่น้องทะเลาะกันจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางมายังจุดที่มาเลคิตปรากฏตัวในขณะการเดินทางสองพี่น้องได้เตรียมแผนการเอาไว้แล้วด้วยการแซงทำให้โลกินั้นหักหลัง Thor แล้วมอบเจนฟอสเตอร์เป็นของขวัญให้กับมาเลคิตเพื่อที่จะให้มาเลคิตมันดึงเอาอีเทอร์ออกจากร่างของเจนก่อนที่ Thor จะเรียกสายฟ้ามาทำลายมันแผนการของพวกเขาเป็นไปได้ตามที่ว่าเอาไว้แต่ทว่าอีเทอร์หนึ่งใน Infinity Stone ทั้งหกไม่สามารถถูกทำลายลงไปได้ง่ายๆมันกลับคืนมาอยู่ในสภาพสสารแล้วสิงสู่เข้าร่างกายของมาลิคิตกลายเป็น Dark Elf อย่างแท้จริงจากนั้นพวก Dark Elf ก็ได้จากไปพร้อมกับส่ง Dark Elf ที่เหลือจัดการกับสองพี่น้องแห่งแอสการ์ดโลกินั้นสามารถจัดการกับพวก Dark Elf ลงไปได้แต่ทว่า Thor ที่เจอกับเคิร์ด Dark Elf ผู้ทนถึกและบึกบึน Thor ถูกจัดการซะเละไม่เป็นท่าเมื่อเห็นท่าไม่ค่อยดีโลกิจึงได้เข้ามาช่วยเอาไว้เขาใช้ดาบเสียบทะลุเจ้าเคิร์ดแต่มันดันไม่เป็นอะไรแถมยังจับโลกิเสียบเข้าไปกับดาบเล่มนี้ด้วยก่อนที่โลกิจะดึงสลักระเบิดหลุมดำทำลายเคิร์ดลงไปได้ล้างแค้นให้กับราชินีฟิก้าได้สำเร็จแต่ทว่าโลกิที่ถูกแทงอาการสาหัสมากร่างกายของเขาเริ่มซีดเซียวหายใจโรยราก่อนที่ Thor จะเดินเข้ามาดูใจก่อนสิ้นลมไปโลกิได้ขอโทษต่อหน้าพี่ชาย Thor ได้บอกกับน้องไปว่าจะนำวีรกรรมครั้งนี้ไปบอกพ่ออย่างโอดินทว่าโลกิกลับส่ายหัวพร้อมกับพูดเบาๆว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อโอดินแล้วโลกิก็สิ้นลมตายไปทำให้ Thor เสียใจมากๆหลังจากที่ Thor เสียใจอยู่นานครับเขาก็ได้เดินจากไปพร้อมกับเจนฟอสเตอร์ทิ้งร่างอันไร้วิญญาณของโลกิไว้ในดินแดนสวาทันฮามแต่หารู้ไหมว่านี่คือการลวงโลกครั้งยิ่งใหญ่ของโลกิเขาไม่ได้ตายไปจริงๆและภาพที่เห็นก็คือมนต์มายาที่เขามีหลอกให้ Thor ตายใจคิดว่าเขาตายไปจริงๆโลกินั้นยังคงมีชีวิตและได้สังหารพร้อมปลอมตัวเป็นทหารอานเฮย่านายหนึ่งที่เดินทางมาตรวจสอบยังดินแดนแห่งนี้เขาสวมรอยแล้วกลับไปยังแอสการ์ดรายงานกับราชาโอดินถึงการจากไปของตัวเขาเองจากนั้นโลกิก็ได้แอบสะกดโอดินเอาไว้แล้วนำตัวองค์ราชาลงมาที่มิดการ์ดฝากไว้ที่บ้านพักคนชราส่วนตัวเขาเองก็สวมรอยเป็นโอดินขึ้นครองบัลลังก์แอสการ์ดตามที่เขาวางเอาไว้เสมอมาจนได้ไม่นานนัก Thor ก็ได้จัดการกับมาเลคิตลงไป Thor กลับมายังแอสการ์ดอีกครั้งเพื่อรายงานต่อพระบิดาโดยที่ไม่รู้เลยว่าต่อหน้าที่ Thor นั้นคุกเข่าให้คือโลกิปลอมตัวอยู่ Thor มาเพื่อปฏิเสธบัลลังก์ครับเข้าทางของโลกิเลย Thor นั้นไม่สามารถปกป้องแอสการ์ดหรืออาณาจักรทั้งเก้าจากบัลลังก์นั้นได้เขาจึงขอเป็นฮีโร่มากกว่าราชาแล้วก็เดินจากไปโลกินั้นสวมรอยเป็นโอดินได้อย่างแนบเนียนและตีบทแตกได้มากมายทำให้ Thor นั้นเชื่อสนิทใจจนเขาได้เผยร่างจริงออกมายิ้มให้กับชัยชนะของตัวเขาเองในครั้งนี้ที่แลกมาด้วยกับมนต์มายาความเจ้าเล่ห์หลอกลวงของเขาและรัชสมัยของโลกิก็ได้เริ่มต้นขึ้น เป็นเวลากว่า ห้า ปีที่โลกิยึดครองบัลลังก์แอสการ์ดเขาได้เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายสร้างอนุสาวรีย์โลกิอันใหญ่โตหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปนายทวารสะพานสายรุ่งไบฟอสอย่างฮามดาวถูกตัดสินเป็นกบฏทำให้ฮามดาวต้องหลบหนีแล้วแต่งตั้งสเกิร์ตขึ้นมาเป็นผู้เฝ้าประตูไบฟอสแทนรวมถึงคนอื่นๆอย่างลอเลไลอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถในการใช้ Asgardian magic ที่คล้ายกับโลกินางหลบหนีมายังมิดการ์ดเพื่อที่จะเป็นอิสระจากยุคสมัยของโลกิทำให้โลกิที่อยู่ในคราบของโอดินนั้นส่งเลดี้ซิฟมานำตัวเธอกลับไปรับโทษที่ทำเอาไว้หลังจากนั้นโลกิก็ได้เนรเทศเลดี้ซิฟออกไปเพราะโลกิเริ่มรู้ว่าเธอคนนี้ดูออกว่าองค์ราชานั้นไม่ใช่ตัวจริงโลกิจึงได้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม โลกินั้นอยู่สุขสบายกับบัลลังก์ของเขาไม่สนเขตแดนและอาณาจักรอื่นๆที่กำลังเกิดความโกลาหลขึ้นโลกิจะแสดงละครเวทีเพื่อให้ชาวแอสการ์ดได้รำลึกถึงตัวเขาแหมเอาแมตต์เดมอนของผมมาทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยเล่นเป็นโลกิซะเนียนเชียวทำไมสังเกตดีๆนี่จำแทบไม่ได้เลยนะครับและในระหว่างนั้นพี่ชายผู้ปฏิเสธบัลลังก์ออกผจญภัยไปในดินแดนต่างๆร่วมสู้กับ Avengers และออกตามหาความจริงถึงการปรากฏตัวของมณี Infinity Stone จนล่าสุดเขาอยู่ที่มัสเปลไฮ Thor มาเพื่อที่จะกำจัดเซอร์เทอร์ผู้ลงทัณฑ์แอสการ์ดตามชะตาลิขิตเมื่อแล็กนาร็อกมาถึงพอ Thor ทราบเรื่องจากเซอร์เทอร์ว่าโอดินนั้นไม่ได้อยู่ในแอสการ์ดและบัลลังก์กษัตริย์มีราชาจอมปลอมปกครองอยู่ทำให้ Thor รู้ได้ทันทีว่าโลกินั้นยังไม่ตาย Thor จึงได้ตรงดิ่งมาที่นี่เข็นให้กษัตริย์จอมปลอมเผยร่างที่แท้จริงออกมาและพาเขาไปหาโอดินที่โลกินั้นสะกดเอาไว้แต่ทว่าเมื่อลงมาถึงยังมิดการ์ดบ้านพักคนชราที่โอดินอยู่นั้นก็ได้ถูกรื้อโครงการทิ้งไปและการมาของทั้งคู่ทำให้จอมเวทคนใหม่รับรู้ทั้งสองจึงถูกรับเชิญทันทีเพื่อที่จะถามไถ่ถึงจุดประสงค์ของการมาในครั้งนี้ โลกินั้นถูกวงแหวนเวทของด็อกเตอร์สเตรนจ์เปิดค้างเอาไว้ตกลงมานานกว่าครึ่งชั่วโมงในระหว่างที่การสนทนาของพี่ชายและด็อกเตอร์สเตรนจ์เป็นไปอย่างราบรื่นด็อกเตอร์สเตรนจ์ได้ช่วยเหลือและนำพาทั้งสองมาหาบิดาจนได้พอทั้งคู่ได้เจอกับบิดาของเขาก็ได้เดินตรงเข้ามาหาทันทีเพื่อที่จะพากลับแอสการ์ดแต่ทว่าโอดินนั้นใกล้จะแตกดับแล้วเขาได้พูดเพ้อถึงสิ่งต่างๆ Thor จึงได้สั่งให้โลกิคลายมนต์สะกดของเขาซะแต่โอดินก็บอกว่าเขาหลุดพ้นจากมนต์ของโลกินานแล้วโอดินได้สั่งเสียสิ่งต่างๆมากมายและแร็กนาร็อกมันได้เริ่มขึ้นแล้วแม้ Thor จะหยุดเซอร์เทอร์ได้ก็ตามและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือเฮลาลูกคนโตที่เขาไม่เคยพูดถึงไม่เคยพูดให้ลูกๆทั้งสองฟังนางแข็งแกร่งกว่าโอดินมากๆจนต้องจองจำเอาไว้ในมิติเฮลทว่าเมื่อโอดินแตกดับไปมนต์สะกดก็จะเสื่อมคลายลงทันทีไม่นานหลังจากนั้นโอดินก็ได้แตกดับทันทีเลยครับทำให้ Thor นั้นโกรธโลกิมากๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้โลกินั้นเป็นต้นเหตุแต่ก่อนที่ Thor จะได้ลงไม้ลงมือกับโลกิเฮลาก็ได้ปรากฏตัวออกมาจากมิติเฮลทันทีโลกิและ Thor ไม่สามารถต้านทานพลังอำนาจของเฮลาได้แม้แต่ค้อนโยเนียของ Thor ก็ยังต้องแตกออกเป็นเสี่ยงๆโลกิจึงได้สั่งเปิดสะพานสายรุ้งไบฟรอสต์เพื่อที่จะหนีทันทีแต่เฮลาก็ตามมาได้การต่อสู้ในสะพานไบฟรอสต์ทำให้สองพี่น้อง Thor และโลกิกระเด็นตกสะพานไบฟรอสต์ไปทั้งสองตกลงมายังดาวซาคาดวงดาวที่รายล้อมไปด้วยทางเชื่อมต่อจักรวาลมากมายและคนแรกที่มาบุกเบิกที่นี่ก็คือแกรนด์มาสเตอร์หนึ่งใน Elder of the Universe โลกินั้นตกลงมาที่นี่ก่อน Thor นานหลายสัปดาห์ทำให้โลกิได้ตีสนิทกับแกรนด์มาสเตอร์จนโลกิคิดว่าถ้าเขาอยู่ที่นี่คงได้ดิบได้ดีเป็นแน่แท้แต่แล้ว Thor ก็มาถึงครับทำให้สองพี่น้องได้พบกันอีกครั้งในระหว่างที่เฮลาบุกยึดแอสการ์ดได้สำเร็จ เมื่อ Thor มาถึงที่นี่ก็ถูกจับให้เป็นนักรบกลาดิเอเตอร์ของแกรนด์มาสเตอร์ในระหว่างที่รอลงสนามนั้นโลกิก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับยื่นข้อเสนอของการขึ้นเป็นใหญ่ในที่แห่งนี้แต่ทว่า Thor นั้นก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอโลกิพยายามที่จะชักชวนและจูงใจอยู่นานคือถ้ากลับไปแอสการ์ดก็ไม่สามารถสู้กับเฮล่าได้แต่ทว่า Thor นั้นไม่มีสิ่งใดที่จะต้องพูดกับน้องชายคนนี้อีกต่อไปเขาหลอกลวงพี่ชายคนนี้แกล้งทำเป็นตายในดินแดนดาร์กเอลฟ์ชิงบัลลังก์พ่อและปลดอำนาจสะกดพ่อเอาไว้แล้วนำไปไว้ที่โลกมนุษย์ทิ้งให้ตายเพื่อปลดปล่อยเทพีแห่งความตายออกมาพูดไปมันก็เท่านั้นครับโลกิของเราไม่ได้สำนึกอะไรเลยแต่ก็เชื่อว่าเขาได้เก็บคำพูดเหล่านี้ไว้ในใจก่อนที่จะเดินจากไปแล้วในวันการต่อสู้ของ Thor ก็มาถึงเขาได้เจอกับนักสู้แชมเปี้ยนมือหนึ่งของแกรนด์มาสเตอร์นั่นก็คือฮอกเมื่อโลกิได้เจอก็ทำให้เขาเสียอาการอยู่ไม่น้อยเพราะฮักเคยจัดหนักจัดเต็มโลกิมาแล้ว
แจ๋วเหมือนที่ข้าโดนเลย <laughs> ข้าบ้ากีฬาก็เลยอินไปหน่อย
การต่อสู้ของ Thor กับฮักคู่ขี้สูสีมากๆครับแต่สุดท้าย Thor ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับฮักไปด้วยการโกงของแกรนด์มาสเตอร์ทั้ง Thor และฮักถูกจับมาอยู่ในห้องเดียวกันจน Thor ได้พาฮักหลบหนีทำให้แกรนด์มาสเตอร์นั้นต้องหาคนผิดโลกิและสแคปเปอร์หนึ่งสี่สองถูกเรียกตัวเข้าพบทันทีก่อนที่ทั้งคู่จะต่อสู้กันและรู้ว่าสแคปเปอร์หนึ่งสี่สองก็คือนักรบแห่งวาฮาลาวาคิรีนั่นเองครับเธอได้จับตัวโลกิเอาไว้ได้ก่อนที่เธอจะไปขอเข้าร่วมกับทีมรีเวนเจอร์ของ Thor พวกเขาได้ปรึกษาหารือกันว่าจะหาทางออกจากที่แห่งนี้ไปเพื่อจัดการกับเฮราได้อย่างไรทำให้โลกิที่ถูกจับมัดตัวอยู่จึงได้ยื่นข้อเสนอขึ้นมาว่ายานที่จะออกจากที่นี่ได้นั่นก็คือยานเดอะคอมมานดอร์ของแกรนด์มาสเตอร์และโลกินั้นรู้รหัสในการเข้าห้องเก็บยานแห่งนี้แผนการหลบหนีจากดาวซาคาจึงได้เริ่มต้นขึ้นสองพี่น้องได้กลับมาสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันอีกครั้งพูดคุยกันถึงครั้งยังรักใคร่ปองดองแต่ทว่าปัจจุบันมันได้เปลี่ยนไปแล้วโลกิดูเหมาะสมมากๆที่จะอยู่ในดาวซาคา Thor นั้นเคยคิดมาตลอดว่าทั้งคู่จะสู้เคียงคู่กันตลอดไปแต่ก็นานมาแล้วที่เขาคิดว่าตัวเขากับน้องชายเดินคนละเส้นทางกันโลกินั้นอาจมีดีอยู่ในตัวแต่ทว่าไม่ใช่กับ Thor อย่างแน่นอนพูดอย่างนี้มันจี้ใจดำกันชัดๆโลกิที่กำลังซึ้งและอินกับการที่ได้ร่วมสู้กับพี่ชายอีกครั้งก็ถึงกับนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะถูกตัดบทซึ้งด้วยมุกตามหมอ
ตาหมอได้โปรดน้องข้าจะตายแล้ว ตาหมอ มาช่วยเขา เออคลาสสิก
หลังจากที่ทั้งสองเข้าห้องเก็บยานของแกรนด์มาสเตอร์มาได้โลกิก็ได้ทำการหักหลัง Thor อีกครั้งเลยครับเพราะรางวัลนำจับของ Thor ในตอนนี้มากมายมหาศาลและจะทำให้เขาอยู่ที่นี่ได้อย่างสุขสบายแต่ทว่าครั้งนี้ Thor นั้นจับไตโลกิได้หลังจากที่โดนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า Thor ได้สวนกลับด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้าทำเอาโลกินั้นนอนชักกระเดวกระเดวอยู่ตรงนั้นเลยครับแล้ว Thor ก็ขึ้นยานจากไป หลังจากนั้นไม่นานเหล่านักรบที่ก่อการปฏิวัติก็ได้เดินเข้ามาในห้องเก็บยานแห่งนี้เพื่อที่จะหาทางหนีพวกเขาได้ช่วยโลกิเอาไว้จากที่นอนชักกระเดวกระเดวอยู่ตรงนั้นทำให้โลกินั้นเปลี่ยนแผนทันทีเพราะตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะนำ Thor ไปให้แกรนด์มาสเตอร์เพื่อรับรางวัลได้แล้วเขาจึงตัดสินใจที่จะเป็นผู้นำของกลุ่มกบฏและพาพวกเขาเหล่านี้หลบหนีออกจากดาวซาคาออกเดินทางไปยังแอสการ์ดเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่ชายแทนแล้วพวกเขาก็ออกเดินทางกันครับโลกิเดินทางมาถึงที่แอสการ์ดเขาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการในระหว่างที่ Thor เดินทางมาถึงก่อนหน้าและเข้าจัดการกับเฮล่าแล้วโลกิได้อพยพชาวแอสการ์ดขึ้นยานไปมากมายและได้เรานักสู้กาเดียเตอร์มาช่วยจัดการกับกองทัพของเฮล่า Thor เองที่เข้าสู่โหมดโอดินฟอร์สก็เห็นและดีใจที่น้องชายกลับมาช่วยพวกเขาได้ร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันอีกครั้งแต่ทว่าศัตรูในครั้งนี้ไม่สามารถที่จะโค่นลงไปได้ง่ายๆ Thor จึงได้ปิ๊งไอเดียด้วยการสานต่อแร็กนาร็อกให้จบโดยให้โลกิเข้าไปในคลังสมบัติของโอดินแล้วนำกะโหลกของเซอร์เทอร์ไปทิ้งลงในเพลิงโลกันหรือ Eternal Flame เพื่อที่จะปลุกเซอร์เทอร์ขึ้นมาอีกครั้งโลกิจึงได้ทำตามคำขอพี่ชายทันทีตรงดิ่งเข้าคลังสมบัติของโอดินไปโลกิเดินผ่านเทสแรกที่มีมณีอวกาศอยู่ในนั้นทำให้โลกิได้เอามันมาด้วยจากนั้นเซอร์เทอร์ก็ใหญ่โตขึ้นใจกลางแอสการ์ดทันทีครับทำลายบ้านเมืองแอสการ์ดตามคำทำนายที่ว่าเอาไว้พร้อมกับหยุดเฮล่าเอาไว้เช่นกันเพราะว่าเฮล่านั้นแข็งแกร่งด้วยการสูบพลังจากแอสการ์ดเมื่อไม่มีแอสการ์ดแล้วก็ไม่มีเฮล่าเช่นกันเซอร์เทอร์มันได้ปักดาบเพลิงโลกันของมันลงใจกลางแอสการ์ดทำลายดาวบ้านเกิดของเหล่าทวยเทพแต่กระจายออกไม่มีชิ้นดี Thor และประชาชนชาวแอสการ์ดออกมาได้ทันเวลาทางด้านของโลกิเองก็เช่นกันเขาได้ขับยานเดอะคอมมานดอร์ออกมาได้ทันก่อนที่แอสการ์ดจะบึ้มเป็นจุนแล้วมาจอดเทียบท่าบนยานอพยพเขากลับมาหาพี่ชายของเขาครั้งนี้โลกิไม่มีสิ่งใดที่จะหลอกลวงอีกต่อไปเขายืนอยู่ต่อหน้าเพื่อที่จะเคียงข้างกับราชาองค์ใหม่ของแอสการ์ดถึงตอนนี้โลกิได้ยอมรับและไม่อิจฉาพี่ชายอีกต่อไปแม้ว่าก่อนหน้านั้นเสมอมาเขาจะว่าพี่ชายเป็นโคถึกชอบใช้แต่กำลังและการตัดสินใจของราชาองค์ใหม่คือไปตั้งรกรากในที่ที่บิดาของเขาได้สั่งเสียเอาไว้นั่นก็คือมิดการ์ดหรือโลกในทอนสเบิร์กประเทศนอร์เวย์โลกินั้นไม่ค่อยมั่นใจนักกับการไปตั้งรกรากในโลกเขาหมายถึงตัวเขาเองที่จะกลับไปยังโลกชาวโลกจะยังต้อนรับเขาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านั้นเขาทำเละเอาไว้แต่ Thor เองก็ได้บอกกับน้องชายไปว่าอย่ากังวลไปเลยเขาเชื่อว่าทุกอย่างมันต้องออกมาดีหลังจากที่ทั้งสองได้คุยและปรึกษาหารือกันยานลำใหญ่ก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าของทั้งคู่มันคือยานเซนโทเรียนทูของธานอสที่ตอนนี้ธานอสมันออกตามหามณี Infinity Stone อย่างจริงจัง ธานอสบุกโจมตียานลี้ภัยของชาวแอสการ์ดส่งทหารเข้าจัดการผู้รอดชีวิตชาวแอสการ์ดตายไปกว่าครึ่งธานอสมันมาเพื่อตามหามณีอวกาศที่โลกินั้นได้จิกมาโลกิยืนหยัดสู้อยู่ข้างพี่ชายจนเหลือเป็นกลุ่มสุดท้าย Thor นั้นถูกธานอสจัดการจนหมดสภาพธานอสได้ใช้ Thor เป็นตัวประกันเพื่อที่จะเรียกร้องเทสแรกจากโลกิแต่โลกิก็ยังคงเล่นบทเจ้าเล่ห์ว่า no สน no care และสั่งให้ฆ่าพี่ชายของเขาไปเลยทำเอาธานอสตกใจเล็กน้อยก่อนที่จะยัด Power Stone อัดหน้า Thor เข้าไปแต่ก็ได้ไม่นานหรอกครับโลกินั้นทนเห็นความเจ็บปวดของพี่ชายไม่ไหวจึงขอยอมแพ้และเผยเทสแรกออกมาเดินตรงเข้ามามอบให้กับธานอสพร้อมกับบอกพี่ชายไปว่า สักวันหนึ่งเราจะกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งและโลกิก็ได้บอกกับธานอสไปด้วยว่าตอนนี้เรามีฮักทำให้ฮักกระโจนเข้าจัดการกับธานอสทันทีโลกิได้ตรงเข้าไปช่วยพี่ชายเอาไว้แต่ฮักก็ถูกจัดการลงไปไวซะเหลือเกินธานอสได้เทสเซอแรกไปครองในที่สุดครับก่อนที่จะบีบมันแตกเหลือเพียงแค่เม็ดมณีอวกาศทำให้ธานอสในตอนนี้ครอบครองถึงสอง Infinity Stone มันได้ส่งลูกๆ Black Order ของมันไปยังโลกมนุษย์เพื่อที่จะตามหาอีกสองมณี Infinity โลกิจึงได้ปรากฏตัวเข้าฉากมาอีกครั้งทันทีเพื่อขอเป็นไกด์ในการที่จะพาลูกๆของธานอสไปยังโลกมนุษย์เพราะเขาเคยมีประสบการณ์ที่นั่นมาแล้วแม้จะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักแต่ก็ถือเป็นประสบการณ์โลกิเดินตรงเข้าไปขอรับใช้ธานอสอีกครั้งหลังจากที่นานมาแล้วเขานำทรัพยากรของธานอสไปผลาญเล่นและหนีหน้าไม่กลับไปหาธานอสอีกเลยโลกิเดินเข้ามาพร้อมกับเอ่ยวาจาว่าข้าเจ้าชายแห่งแอสการ์ดบุตรแห่งโอดินกษัตริย์แท้แห่งโยธันไฮเทพแห่งความร้ายขอปฏิญาณความภักดีต่อธานอสที่ไม่มีวันตายก่อนที่จะเหวี่ยงแขนพร้อมมีดสั้นสุดแรงตรงดิ่งเข้าคอหอยธานอสทว่าธานอสกลับหยุดมันเอาไว้ได้โลกิถูกจับยกขึ้นดิ้นทุรนทุรายในกำมือธานอสก่อนที่จะเอ่ยประโยคสุดท้ายว่าธานอสไม่มีทางที่จะเป็นเทพได้และโลกิก็ได้สิ้นลมหายใจการตายครั้งนี้ของเขาคือความจริงไม่มีการหลอกลวงมนมายาใดๆดังที่ธานอสได้พูดเอาไว้ว่าครั้งนี้ตายแล้วตายเลยไม่มีวันหวนกลับก่อนที่ธานอสมันจะโยนร่างอันไร้วิญญาณของโลกิไว้ตรงหน้าของ Thor เพื่อให้ดูต่างหน้าก่อนที่ยานลำนี้จะระเบิดเป็นเสี่ยงเสี่ยงสิ้นสุดการเดินทางของโลกิเทพแห่งความเจ้าเล่ห์หลอกลวงชายผู้ที่คิดร้ายเสมอมาจนกลายมาเป็นตัวละครที่หลายคนหลงรักในวีรกรรมและการเสียสละของเขานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเดินทางของโลกิตัวละครที่คุ้มดีคุ้มร้ายเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้สักเท่าไหร่จนสุดท้ายเราก็ได้เห็นเขาจากไปอย่างฮีโร่นำมาเป็นการสิ้นสุดการเดินทางของชายคนนี้ได้ดีเลยทีเดียวครับแต่เดี๋ยวก่อนแม้โลกิผู้นี้จะตายไปแต่ในอีกไทม์ไลน์นั้นไม่ใช่เลยครับมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นตั้งหากโลกิที่อยู่ในไทม์ไลน์ปี สองพันสิบสอง ที่ถูกจับกุมก่อนที่จะนำกลับแอสการ์ดเขาได้สัมผัสกับเทสเซอแรกในปฏิบัติการที่ล้มเหลวของผู้ที่มาจากอนาคตทำให้โลกิได้สัมผัสและวาร์ปหายไปและโลกิตนนี้ต้องบอกเลยว่าแทบจะยังไม่มีความดีอยู่ในตัวเขาเลยครับเขายังคงเป็นวายร้ายๆอยู่ครับเราจะได้เห็นการเดินทางของเขาคนนี้แน่นอนในซีรีส์เดียวโลกิซึ่งตอนนี้ก็มีภาพ footage บางส่วนออกมาบ้างแล้วว่าเขาจะไปพัวพันกับเวลาในไทม์ไลน์ต่างๆจนโดนจับกลายเป็นนักโทษกาลเวลาอย่างภาพที่เราได้เห็นเรื่องราวในซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างคงต้องรอชมพร้อมกันแล้วล่ะครับและสำหรับใครที่ได้ดูโลกิใน part ที่สองนี้จบไป และยังไม่ได้ชม part ที่หนึ่งของโลกิก็สามารถกดลิงก์ตัว i ทางด้านขวาบนนี้เพื่อกลับไปรับชมจุดกำเนิดของตัวร้ายที่รักคนนี้ได้เลยนะครับและการเดินทางของฮีโร่คนต่อไปจะเป็นใครขึ้นอยู่กับเพื่อนๆทุกคนแล้วไปโหวตกันได้ในชุมชนของ JoonnerMy นั่นเองครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยและถ้าหากว่ารักกันมากกว่านั้นก็อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ